สวัสดีค่ะ มีผู้ป่วยโรคไตหลาย ๆ ท่านสอบถามรินกันเข้ามานะคะ ว่าเป็นโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 จะทานปลาอะไรได้บ้าง วันนี้รินมีคำตอบมาฝากกันค่ะ 1. ปลานิลค่ะ ปลานิลเป็นปลาน้ำจืดที่มีปริมาณกรดไขมันโอเมก้า 3 มีประโยชน์ต่อการทำงานของระบบประสาทและสมอง ช่วยลดการสะสมของไขมันคอเลสเตอรอล และไขมันไตรกลีเซอไรด์ในร่างกาย เป็นโปรตีนย่อยง่าย ปลานิล 100 กรัมนะคะ จะให้พลังงานอยู่ที่ 96 กิโลแคลอรี่ค่ะ ให้โปรตีนอยู่ที่ 20.1 กรัม ไขมัน 1.7 กรัม และปริมาณโอเมก้า 3 120 มิลลิกรัมค่ะ 2. ปลาทูค่ะ ปลาทูจัดอยู่ในกลุ่มปลาที่มีไขมันต่ำ เป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆ โปรตีนจากปลาทูช่วยไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย บำรุงประสาทและสมอง ช่วยลดไขมันในเลือด ปลาทูมีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งกรดไขมันดีเหล่านี้นะคะ มีสรรพคุณช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ด้วยค่ะ ปลาทู 100 กรัมให้พลังงานอยู่ที่ 127 กิโลแคลอรี่ค่ะ ให้โปรตีน 24.9 กรัม ไขมัน 4 กรัม ปริมาณโอเมก้า 3 220 มิลลิกรัมค่ะ 3. ปลากระพงค่ะ ปลากระพงนะคะ เป็นโปรตีนชั้นเยี่ยมย่อยง่ายและไขมันต่ำ และยังมีโอเมก้าและ DHA ซึ่งช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง บำรุงกระดูก และบรรเทาอาการไขข้ออักเสบด้วยค่ะ ปลากระพง 100 กรัมนะคะ ให้พลังงานอยู่ที่ 124 กิโลแคลอรี่ ให้โปรตีน 24 กรัม ไขมัน 2.4 กรัม ปริมาณโอเมก้า 3 400 มิลลิกรัมค่ะ 4. ปลาดุก ปลาดุกนะคะ มีปริมาณแคลอรี่และไขมันต่ำ มีวิตามิน B12 โอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 ซึ่งกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวนะคะ เป็นกรดไขมันที่ร่างกายของเราไม่สามารถสร้างเองได้ค่ะ ปลาดุก 100 กรัม ให้พลังงานอยู่ที่ 135 กิโลแคลอรี่ ให้โปรตีน 15.5 กรัม ไขมัน 7.6 กรัม ปริมาณโอเมก้า 3 460 มิลลิกรัมค่ะ และมีสารพิวรีนมากกว่า 150 มิลลิกรัมค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตท่านไหนนะคะ ที่มีเกี่ยวกับโรคเกาต์แล้วก็กรดยูริกสูง สำหรับปลาดุกไม่แนะนำให้ทานจะดีกว่านะคะ เนื่องจากปลาดุกมีสารพิวรีนสูง การที่รับประทานอาหารที่มีสารพิวรีนสูง ก็จะส่งผลทำให้เกิดอาการปวดข้อหรือว่าข้ออักเสบได้ค่ะ 5. ปลาสวาย สำหรับปลาสวายนะคะ มีโอเมก้า 3 ที่สูงมากค่ะ โอเมก้า 3 มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยนะคะ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด เพราะโอเมก้า 3 จะช่วยป้องกันการสะสมของไขมันอิ่มตัว หรือไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้หลอดเลือดอุดตันค่ะ ปลาสวาย 100 กรัม ให้พลังงานอยู่ที่ 256 กิโลแคลอรี่ ให้โปรตีน 15.4 กรัม ไขมัน 21.5 กรัม ปริมาณโอเมก้า 3 สูงถึง 2,111 มิลลิกรัมค่ะ 6. ปลาทับทิมค่ะสำหรับปลาทับทิมนะคะ อุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัว ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดอุดตัน ช่วยบำรุงสมองเสริมสร้างความจำ ช่วยบรรเทาอาการปวดบวมของโรคข้ออักเสบ ปลาทับทิม 100 กรัม ให้พลังงานอยู่ที่ 96 กิโลแคลอรี่ ให้โปรตีน 20.1 กรัม ไขมัน 1.7 กรัม ปริมาณโอเมก้า 3 182 มิลลิกรัมค่ะ 7. ปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนนะคะก็มีปริมาณโอเมก้า 3 ที่สูงค่ะ เนื้อปลาช่อนมีสารที่เป็นส่วนหนึ่งของคอลลาเจนค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์ในการห้ามเลือดและระงับความเจ็บปวดได้คล้ายมอร์ฟีน จึงเหมาะกับการปรุงเป็นอาหารให้ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดค่ะ ปลาช่อน 100 กรัมให้พลังงานอยู่ที่ 109 กิโลแคลอรี่ค่ะ ให้โปรตีน 20.5 กรัม ไขมัน 3.8 กรัม ปริมาณโอเมก้า 3 440 มิลลิกรัมค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ จะต้องมีการควบคุมค่า BUN ค่ะ ซึ่งเป็นค่าของเสียประเภทโปรตีน ซึ่งค่าปกติจะควบคุมอยู่ที่ 10-20 ค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ 4 ระยะ 5 หากค่า BUN สูงกว่า 50 จะเป็นอันตรายต่อคนป่วยค่ะ คุณหมออาจทำการฟอกฉุกเฉินได้นะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตในการทำอาหารนะคะ แนะนำใช้เป็นปลาสดเนื้อสีขาว ไม่ผ่านการแปรรูป ไม่แช่แข็ง ไม่หมักเกลือ ไม่ทานหนังปลาค่ะ ในการประกอบอาหารเน้นใช้วิธีนึ่งหรือวิธีต้มจะดีมากๆเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นวิธีผัดก็ได้ค่ะ ที่ใช้น้ำมันน้อยๆนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารประเภททอดที่ใช้น้ำมันเยอะๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าการที่ไขมันสูงเนี่ยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไตเสื่อมลงอย่างรวดเร็วค่ะ ท่านไหนชอบทานอาหารทอดๆกรอบๆนะคะ แนะนำใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ง่ายนะคะ ไม่ยากไม่ต้องใช้น้ำมันในการทอดเลย แล้วก็ทำให้เราสามารถลดปริมาณการทานน้ำมันลงได้เยอะมากๆเลยค่ะ ได้ทานอาหารทอดๆกรอบๆแบบดีต่อสุขภาพด้วยค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตท่านไหนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าจะต้องทานโปรตีนเท่าไหร่ต่อวันถึงจะเหมาะสมกับระยะไต รินมีตัวอย่างการคำนวณปริมาณการทานโปรตีนแบบละเอียดเข้าใจง่ายมาแนะนำกันด้วยนะคะ ทุกท่านสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะสำหรับวันนี้รินขอฝากความรู้ดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆ ได้เลยค่ะ